สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครตามหารักที่เธอลืมในตอนจบ สี่ ตอนสุดท้าย ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมจนถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ ซึ่ง อี พี ที่ ยี่สิบห้า จะเสนอเป็นตอนจบค่ะ หิรัญภาคินขวัญเนตรและวายโย พร้อมด้วยตำรวจ ออกตามหาแก้ว ตามที่แก้วส่ง location มาให้ว่า ตอนนี้อยู่ที่อมก๋อยเชียงใหม่ ทำให้ทุกคนเร่งตามหา ที่จักพาตัวแก้วไปซ่อนโดยด่วน ส่วนทางด้านยายชื่นก็เป็นห่วงแก้วมาก ทำให้พวกของมะลิได้พายายชื่นมาไหว้พระศิวะเพื่อขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์และทุกคนที่ร่วมใจที่จะเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้นั้น ตอนนี้กรรมกำลังส่งผล เพราะคุณหญิงวิไลก็เริ่มมีอาการดีขึ้น จนเริ่มสามารถพูดได้แล้วว่า ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้นเป็นเพราะอรรัมภา จากที่พาแก้วหนีมาอยู่บนดอย และกำลังจะพาแก้วข้ามแดนไปที่อื่นต่อ เพราะจักรไม่ไว้ใจความปลอดภัย ทำให้จักรรีบติดต่อเพื่อน เร่งให้ช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด แต่เพื่อนก็ยังบอกว่าต้องรออีกสองวัน ระหว่างที่จักรคุยอยู่นั้น เพื่อนของจักรก็ถูกลูกน้องของเสี่ยที่อรรัมภาสั่งให้มา ให้หาตัวจักรให้เจอให้ได้ ทำให้เพื่อนของจักรถูกขู่ให้บอกที่ซ่อนของจักร จักรได้ยินเสียงผิดปกติในโทรศัพท์ ทำให้จักรรู้ตัวแล้วว่า ตอนนี้อรรัมภาน่าต้องการตัวเขาแน่ ซึ่งก็หมายความว่า แก้วที่อรรัมภาคิดจะฆ่าด้วย ตอนนี้อรรัมภาได้รู้แล้วว่า แก้วได้อยู่กับเขา ทำให้จักรรอไม่ได้ที่จะอยู่ต่อ จักรตัดสินใจที่จะพาแก้วหนี แก้วสงสัยว่าทำไมกัน แก้วคิดว่า จักรน่าจะคิดว่าฮีรันตามมาแน่ ทำให้แก้วพยายามจะถ่วงเวลาเอาไว้ ทำให้จักรก็เริ่มลังเล แต่ในที่สุดจักรก็กลัวว่าไม่ทัน ทำให้ในคืนนั้นจักรเข้ามาปล่อยตัวแก้ว และได้บอกว่าเราต้องไปจากที่นี่กันแล้ว ระหว่างที่จักรกำลังแก้มัดแก้วอยู่ มือปืนของอรรัมภาได้มาถึงบ้านจักรพอดี มือปืนมองเข้ามาในบ้านที่เปิดไฟ เห็นจักรอยู่กับแก้ว จึงรีบโทรรายงานอรรัมภาที่มาด้วย ว่าจะให้ทำยังไง อรรัมภาสั่งให้จัดการเก็บมันทั้งสองคนทันที มือปืนแอบซุ่มยิง จักรที่ระวังตัวอยู่แล้วรู้ตัวก่อน จึงรีบพาแก้ววิ่งหลบหนีออกมาด้านนอกบ้าน มือปืนวิ่งไล่ตาม จักรเข้าสู้เพื่อปกป้องแก้ว และสั่งให้แก้วหลบไปก่อน แก้วกลัวมาก กลัวทั้งจักรและกลัวทั้งคนร้าย วิ่งหนีออกมาเพื่อหาคนช่วย เวลานั้นพวกของฮีรัน ขวัญเนตร ภาคินและวายโย พร้อมด้วยกำลังตำรวจ ได้รู้ที่อยู่ของจักร จึงได้ตามมาที่บ้านของจักร ตำรวจบุกเข้ามาในบ้านแต่ก็ไม่เจอใคร แก้วที่หลบหนีอยู่ ก็โชคร้ายที่ไปเจอกับอรรัมภาที่มาดักหน้าเอาไว้ แก้วเห็นอรรัมภาก็จำได้ อรรัมภายิ้มร้ายเดินตรงเข้ามา ไม่เจอกันนานเลยนะนางแก้ว แกชื่อข้าวนี่ จะให้ฉันเรียกชื่อเก่าหรือชื่อใหม่ดี แก้วกลัวมากเมื่อเห็นอรรัมภาถือปืนจ้องมา อรรัมภาพูดด้วยความโมโหว่าเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนที่ฉันพลาดไปแกยังไม่ตาย แต่คราวนี้แกไม่รอดแน่ อรรัมภายิงแก้ว จักรรีบเข้ามาช่วยและรีบพาแก้วหนีไป เสียงปืนที่ดังทำให้ฮิรันขวัญเนตรและภาคินวิ่งตามเสียงปืนทำให้ได้รู้ว่าจักรได้พาตัวแก้วหลบหนีไปได้ทำให้ตำรวจ สั่งสกัดจับจากตัวจักรทุกทาง อรรัมภารีบหลบเพราะกลัวว่าภาคินทุกคนจะเห็น การออกติดตามตัวแก้วนั้นตำรวจก็สามารถพาแก้วกลับมาได้ในที่สุด ส่วนจักรหนีไปได้ ภาคินขวัญเนตรได้พาแก้วมาที่บ้าน ซึ่งฮิรันก็เฝ้ารออยู่ ทันทีที่ฮิรันและแก้วได้เจอหน้ากัน ความทรงจำที่เคยหายไปของทั้งคู่ก็ได้กลับคืนมา ภาพที่ทั้งคู่เคยอยู่ด้วยกันทำให้แก้วถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความคิดถึง ฮิรันเข้าไปจับมือแก้วเอาไว้ เพราะตั้งแต่ที่แก้วหายไป ยี่สิบห้า ปี ก็ไม่มีวันไหนเลยที่เขาจะไม่คิดถึงแก้ว ฮิรันสวมกอดแก้วด้วยความรัก ขวัญเนตรเห็นพ่อกับแม่ได้เจอกันถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ร้องไห้ด้วยความดีใจ ภาคินมองขวัญเนตรที่มีความสุขที่ได้ครอบครัวกลับคืนมา มีเพียงแค่อรรัมภาที่เจ็บใจที่ในที่สุดแก้วได้กลับมาหาฮิรันแล้ว อรรัมภาไม่ยอมให้ฮิรันกลับไปหาแก้ว เพราะตอนนี้อรรัมภาเป็นเมียของฮิรันแล้ว แต่ถึงแม้จะขัดขวางเพียงใด ฮิรันก็ไม่เคยมีความรักให้อรรัมภาเลย ยิ่งทำให้อรรัมภาแค้นหนักที่จะต้องทำให้แก้วหายไปจากชีวิตของฮิรันอีกครั้ง ภาคินไม่ต้องการให้แม่ทำผิดอีกแล้ว ทำให้ภาคินเข้าไปขอร้องแม่ให้หยุด แต่อรรัมภาก็ไม่ฟัง และได้บอกว่าแม่ไม่ได้ทำอะไรเลย แม่ของขวัญเนตรต่างหากที่ทำร้ายจิตใจแม่ ภาคินที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน ทำให้ภาคินแอบมานั่งหลับอยู่ที่โซฟาด้านนอก ขวัญเนตรที่ได้เห็นภาคินหลับไป ก็มองดูภาคินด้วยความเป็นห่วง ขวัญเนตรเข้ากอดภาคินเอาไว้ ที่เขาต้องผ่านเจออะไรมามากมายทั้งวัน เวลาผ่านไป ขวัญเนตรก็ยังมองภาคินที่นอนหลับอยู่ใกล้ๆ ผู้ชายคนที่ขวัญเนตรหลงรัก จนทำให้ขวัญเนตรเผลอหลับไปเช่นกัน ภาคินก็เริ่มรู้สึกตัวตื่น ก็ต้องตกใจที่ได้ไปซบไหล่ขวัญเนตร นี่ผมหลับไปนานไหม ขวัญเนตรก็ไม่อยากจะบอกว่านาน เพราะกลัวว่าภาคินจะคิดมาก จึงได้บอกว่าแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ทำให้ภาคินได้ขอโทษขวัญเนตร ที่เขาได้เผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว ภาคินเองก็อยากจะรู้ว่าแม่ของเขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด อย่างที่ถูกกล่าวหาใช่หรือไม่ ทำให้ทั้งขวัญเนตร ภาคิน และเพื่อนๆ ทั้งมะลิ พลอยใส แก้มบุ๋ม และไผ่ ช่วยกันตามหาน้าจักรที่กำลังหลบหนีการจับกุมตัวของตำรวจอยู่ เพราะน้าจักรน่าจะเป็นคนที่รู้เรื่องนี้ดีที่สุด และก็เชื่อว่าน้าจักรเป็นคนดีที่ช่วยแก้วมาตลอด ในที่สุดจักรก็ได้ยอมรับความจริงว่าเป็นคนที่คิดจะฆ่าแก้ว โดยมีอรรัมภาเป็นคนว่าจ้าง แต่ที่เขาช่วยแก้วเพราะเขาสำนึกบุญคุณของแก้วที่เคยให้ข้าวเขากินยามที่เขาหิวมากที่สุดทำให้จักรได้พาแก้วมารักษาตัวและได้เปลี่ยนชื่อแก้วเป็นข้าวเพื่อไม่มีใครตามฆ่าแก้วได้อีก อรรัมภาจึงถูกออกหมายจับอรรัมภาได้หลบหนีไปแต่ก็ไม่ยอมแพ้และแค้นแก้วมาก ที่ทำให้ความจริงเปิดเผยทำให้ว่าจ้างคนไปฆ่าแก้วอีกครั้ง จากที่รักแก้วเมื่อรู้ว่าแก้วตกอยู่ในอันตรายก็เข้ามาช่วยทำให้จักรถูกยิงตายส่วนอรรัมภานั้นได้ถูกตำรวจจับกุม แก้วได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ทางด้านคุณหญิงวิไลนั้นก็ได้หายจากการเป็นอัมพาตและได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดและได้บอกความจริงที่ภาคินไม่ได้เป็นลูกของฮิรันทำให้ภาคินถึงกับช็อกร้องไห้เสียใจ ที่ไม่ได้เป็นลูกของฮิรันแล้วแต่กลับเป็นลูกของชานนท์ คุณหญิงวิไลเข้ากอดภาคินถึงแม้ว่าภาคินจะไม่ใช่ลูกของฮิรันแต่ย่าก็รักภาคินมากซึ่งเรื่องนี้ทำให้ภาคินกับขวัญเนตรได้รู้ความจริงว่าไม่ได้เป็นพี่น้องกัน ภาคินขวัญเนตรฮิรันคุณหญิงวิไลรีบเข้าไปดูอาการของแก้วที่นอนเจ็บอยู่ด้วยความเป็นห่วง ในที่สุดแก้วก็ปลอดภัยภาคินเสียใจที่แม่ของเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้นางแก้วเกือบจะต้องตายอีกครั้ง ภาคินร้องไห้ขอรับผิดชอบแทนอรรัมภาแม่ของเขา โดยจะขอย้ายไปอยู่ที่อื่นกับชานนท์พ่อของเขา แต่คุณหญิงวิไลแก้วขวัญเนตรและหิรันเข้าใจดีปลอบใจภาคินที่ภาคินไม่ได้เป็นคนผิดและขอร้องไม่ต้องให้ภาคินต้องไปไหนอีก ขวัญเนตรปลอบใจภาคินทำให้ภาคินรู้สึกดีขึ้น ความใกล้ชิดระหว่างภาคินกับขวัญเนตรทำให้ก่อให้เกิดเป็นความรัก ขวัญเนตรและภาคินได้ชวนกันเข้าครัวและทำแกงรันจวนความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน ทำให้ภาคินได้สารภาพรักขวัญเนตรและขอขวัญเนตรแต่งงานส่วนแก้วก็ได้กลับมาอยู่กับฮิรันอย่างมีความสุข ติดตามกันได้ตามหารักที่เธอลืมในตอนจบตามหารักที่เธอลืมฉายทางช่องวันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรทางช่องmystarก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ